อ่ะ ก็กราบสวัสดีทางบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาฝึก ollie นะ เดี๋ยวผมจะสอนเลย <coughs> วิธีการวางเท้า อย่างนี้ เอาเกินหนึ่งก็พอ ให้มันเกินตรงน็อต ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้เลย วางเท้า ถอยมานิดหนึ่งก็พอ วางเท้าก่อนอย่างนี้ ฝึกนะ ollie ก็ประมาณนี้แต่มันไม่ได้ เอาใหม่ ไม่ได้ เราจะลองแบบไถดูนะ แล้วก็เพิ่งฝึกเหมือนกันมือใหม่ เอาแล้วนะ No เอาใหม่ ถือว่าได้ไหม น่าจะไม่ได้ อะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ ollie นะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ ไอ้ฝั่งนี้ ว้า เหนื่อย แค่นี้ก็สั้น คลิปสั้น ก็ขอกลับ ก็ก็ขอ ลาไปก่อน สวัสดีครับ